สวัสดีครับ ผมลุงหนูธนาสุดครับ ขอบคุณสำหรับการคลิกชมคลิปนี้นะครับ ลุงหนูจะมาแนะนำเกมใหม่ที่น่าเล่นน่าสนใจ บนเครื่อง PlayStation นะครับ แล้วก็จะมีวางจำหน่ายบน PlayStation Store Thailand ครับ ยังไงฝากกดไลค์ให้ลุงหนูด้วยนะครับ เกมแรกคือ VALKYRIE ELYSIUM ครับ เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ลุงหนูได้ลองเล่น Beta Test ไปแล้วนะครับ สนุกและน่าสนใจทีเดียวครับ ดูลิงก์ที่ Description ได้เลยครับ เกม VALKYRIE ELYSIUM จะดาวน์โหลดได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ครับ เกมต่อไปครับ Asterigos Curse of the Stars เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี มุมมองบุคคลที่ สาม ครับ จากค่าย Tiny Build Games ซึ่งผลิตเกมออกมามากมายเยอะแยะเลยครับ และเกมจากค่ายนี้ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือแฟรนไชส์ของเกม Hello Neighbor ครับ Asterigos Curse of the Stars จะวางจำหน่ายใน PlayStation Store Thailand วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ครับ ต่อไปคือเกม Ghostbusters Spirits Unleashed เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยครับ มุมมองบุคคลที่ สาม จากค่าย IllFonic เกมจากค่ายนี้ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือเกม Friday the thirteenth The Game ครับ แล้วก็ Predator Hunting Grounds เราสามารถเล่นเป็นทีม Ghostbuster ครับ สร้างทีมของตัวเอง หรือเราจะเล่นเป็นภูตผีปีศาจก็ได้ เพื่อรบกวนสร้างความวุ่นวายในเมืองนี้นะครับ เกมนี้เล่นได้มากถึง สี่ คน หรือจะเล่นคนเดียวกับ เอ ไอ ก็ได้ครับ Ghostbusters Spirits Unleashed จะวางจำหน่ายที่ PlayStation Store Thailand วันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ ต่อไปคือเกม Gotham Knights Gotham Knights เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี แบบ Open World แบบโลกเปิดนะครับ เนื้อเรื่องในเกมนี้ แบทแมนไม่อยู่แล้วนะครับ แบทแมนได้ไปรับใช้พระเจ้าแล้ว เหล่าวายร้ายในเมืองกอตแทมได้ยึดเมืองกอตแทมไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวของแบทแมนแล้วครับ ก็คือแบทเกิร์ล ไนท์วิง เรดฮูด และโรบิน เพื่อที่จะช่วยปกป้องและกอบกู้เมืองกอตแทมให้กลับมามีความหวังอีกครั้งครับ Gotham Knights จะวางจำหน่ายใน PlayStation Store Thailand วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ และเกมต่อไปเป็นเกมที่ทั่วโลกรอคอย <laughs> Resident Evil Village ดี แอล ซี Winter Expansion ของ Ethan Winter ซึ่งเราจะได้เล่นเรื่องราวหลักทั้งหมดจากมุมมองใหม่บุคคลที่ สาม นี้ครับ และ Mercenaries มีตัวละครใหม่ สาม ตัวเพิ่มขึ้นมาครับ รวมถึง Lady Dimitrescu ครับ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมได้เป็นครั้งแรก และที่ผู้เล่นทั่วโลกต่างรอคอยก็คือ Shadows of Rose ดี แอล ซี เรื่องราวของ Rose ลูกสาวของ Ethan Winter ครับ เราก็จะได้ทราบสักทีครับว่า เรื่องราวตอนจบของครอบครัวนี้จะเป็นยังไงครับ Resident Evil Village ดี แอล ซี Winter Expansion จะวางจำหน่ายที่ PlayStation Store Thailand วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมครับ ต่อไปคือเกม The Devil in Me เกมในซีรีส์ของ The Dark Pictures ครับ และเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ สี่ และตอนจบของซีรีส์นี้ครับ เราจะเล่นเป็นทีมผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีที่ได้ถูกรับเชิญไปยังโรงแรมลึกลับแห่งหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จากโรงแรมลึกลับแห่งนี้ครับ The Devil in Me The Dark Pictures Anthology จะวางจำหน่ายบน PlayStation Store Thailand วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ ต่อไปคือเกมที่ส่วนตัวลุงหนูอยากเล่นมากครับ คือเกม Evil West เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ซึ่งเราจะเล่นเป็นคาวบอยครับ แทนที่จะต่อสู้กับคาวบอยด้วยกัน ต้องต่อสู้กับ monster มอน ซอมบี้ ปีศาจ เหล่าร้ายเยอะแยะเลยครับ เกมนี้เราสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนออนไลน์ก็ได้ครับ น่าสนใจมากทีเดียวครับสำหรับเกมนี้ เกม Evil West จะวางจำหน่ายใน PlayStation Store Thailand วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ เกมต่อไปคือเกม Alone in the Dark ครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งของเกมโด่งดังในยุค เก้าสิบ ครับ น่าจะเป็นแนว Survival Horror ไขปริศนา สู้กับมอน ภูตผีปีศาจ เพื่อให้มีชีวิตรอดออกจากคฤหาสน์ลึกลับหลอนแห่งนี้ครับ ณ วันนี้เกม Alone in the Dark ยังไม่มีการแจ้งนะครับว่าจะมีวางจำหน่ายที่ PlayStation Store Thailand เมื่อไหร่ ซึ่งลุงหนูคาดว่าน่าจะเป็นต้นต้นปี สองพันยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงลุงหนูจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ เกมที่น่าสนใจต่อไปก็คือเกมนี้ครับ The Callisto Protocol เกมแนว Survival Horror ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Dead Space ครับ เกมนี้ตอนแรกที่เปิดตัวทีเซอร์ คือฮามากๆเลยครับ เพราะว่าผู้คนต่างคิดถึงเกม Dead Space ซึ่งตอนแรกคาดหวังว่ายอดขายน่าจะถล่มทลาย ตรงตามเป้านะครับ แต่ว่าการกลับมาอีกครั้งของเกมนี้ครับ Dead Space ซึ่งน่าจะยืนยันแล้วครับว่า Dead Space จะมีวางจำหน่ายบน PlayStation Store Thailand ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมต้นปีหน้าครับ ซึ่งส่วนตัวลุงหนูคิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อยอดจำหน่ายยอดขายของ The Callisto Protocol ทีเดียวเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ สิบ เกมใหม่ที่ลุงหนูแนะนำที่น่าสนใจ ลุงหนูตกหล่นเกมไหนไป หรือว่าจะแนะนำมาฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ลุงหนูซื้อหรือ live stream เล่นเกมไหนให้ดู ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ